สวัสดีนะคะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาแนะนำสุขภาพกันนะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องจิ๊บนะคะ เรื่องสมุนไพรไว้ใจหมอเส็งค่ะ วันนี้เราก็มาเบิกผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้านะคะ ก็จะมี X1 นะคะ สูตรสวยเร่งด่วนนะคะ สาวๆที่ต้องการฟิตกระชับอกเต่งตึงแล้วก็ตั้งเต้านะคะ ช่องคลอดเนี่ยฟิตแน่นเปี้ยต้องทานตัวนี้เลยนะคะ X1 สูตรสวยเร่งด่วนสำหรับสาวๆนะคะ อยากนะคะให้ผิวสวยเปล่งปลั่งมีออร่ามีน้ำมีนวลนะคะ หรือว่าขับน้ำคาวปลานะคะ แทนการอยู่ไฟนะคะ ช่วยให้ประจำเดือนรอบเดือนมาปกติที่สำคัญค่ะ ทานตัวนี้นะคะได้หมดเลยนะคะ ช่องคลอดนะคะ ภายในผู้หญิงจะหอมนะคะ กินเนื้อกินตัวก็จะหอมนะคะ ฟิตกระชับดีมากๆเลยค่ะ X1 นะคะ แล้วก็จะมีบำรุงร่างกายสตาร์ไลท์111ค่ะ ตัวนี้นะคะปรับสมดุลปรับธาตุทั้ง 4 ค่ะนะคะ อยากให้ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ ต้องทานตัวนี้เลยค่ะบำรุงร่างกายนะคะสตาร์ไลท์111ค่ะนะคะ ไม่ว่าจะบำรุงสมองตับปอดไตหัวใจม้ามนะคะโรคอัลไซเมอร์ขี้หลงขี้ลืมนะคะความจำไม่ค่อยดีนะคะเส้นเลือดสมองตันแตกตีบอัมพฤกษ์อัมพาตแขนขาไม่มีแรงนอนไม่หลับหลับไม่ลึก หรือว่าเบาหวานนะคะ ไขมันความดันนะคะ แนะนำทานได้เลย อยากให้ร่างกายแข็งแรง
แต่ว่าเย็นนี้เจอกันยินดี
นะคะ อย่าลืมนะคะ สมุนไพรหมอเส็งค่ะ สามารถโทรมาปรึกษาสอบถามได้นะคะ เรื่องสมุนไพรไว้ใจหมอเส็งค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ